สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้
ก็จะขอนำเอาเรื่องของ พรหมวิหารสี่มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับพรหมวิหารสี่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นพระกรรมฐานกลางจริงๆตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ว่าพรหมวิหารสี่ย่อมเป็นกำลังของฌาน เป็นอาหารของศีลเป็นอาหารของฌานและเป็นอาหารของวิปัสสนาญาณ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพรหมวิหารสี่เป็นกรรมฐานเย็น คือต้นเหตุของพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งความรัก เมื่อเรามีความรักที่ไหนต่างคนต่างคนต่างรักกันใจก็เย็น และข้อที่สองพรหมวิหารสี่ที่เรียกกันว่ากรุณามีความสงสาร ถ้าทุกคนต่างคนต่างก็มีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันก็เป็นอารมณ์เย็น ความเร่าร้อนมันก็ไม่มี รายการที่สามมุทุตา พรหมวิหารสี่มีปัจจัยให้เกิดความไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันมีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็มีใจดีคือยินดีในบุคคลอื่นได้ดี เมื่อเห็นใครเขาได้ดีแล้วแล้วก็ยินดีด้วยดีใจด้วย พร้อมรับเอาความดีของผู้ที่ทรงความดีและมาปฏิบัติเพื่อผลของความดีของตน อันนี้ประการหนึ่งเป็นปัจจัยให้มีความเยือกเย็น แล้วก็ประการที่สี่พรหมวิหารสี่มีอุเบกขา คำว่าอุเบกขาในที่นี้แบ่งเป็นหลายชั้นแต่จะขอพูดสั้นๆไว้ก่อน นั่นก็คือมีอาการวางเฉยต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบใจ หมายความว่าใครเขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเราก็เฉยจิตสบาย ใครเขาจะชมเขาจะสรรเสริญเราก็เฉยไม่รู้สึก คำว่าไม่รู้สึกลอยไปตามถ้อยคำของบุคคลนั้น จิตใจมีความเป็นปกติไม่ขึ้นไม่ลงไม่หวั่นไหวอย่างนี้มันก็เป็นอาการของความสุข รวมความว่าพรหมวิหารสี่นี้ เป็นอารมณ์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่การบำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนา เราทำกันเพื่อความสุข คือสุขทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็สุขเมื่อตายไปแล้ว เมื่อเรามีชีวิตอยู่เรามีความสุขตายไปเกิดที่ไหนก็ตามมันก็มีความสุข ฉะนั้นพรหมวิหารสี่นี้จึงชื่อว่าเป็นอาหารใหญ่ สำหรับใจ ในด้านของความดี คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ย่อมมีศีลบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ต้องย่อมมีฌานสมาบัติตั้งมั่น คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์เพราะอาศัยใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิด เมื่อพูดเพียงเท่านี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีกำลังใจใช้ปัญญา ก็จะได้ทราบชัดว่าพรหมวิหารสี่นี้เป็นพื้นฐานแห่งความเป็นพระอริยเจ้าแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรอย่างอื่นก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทไว้ก่อน ว่าการเจริญสมาธิ คำว่าสมาธิก็คือการตั้งใจ จงตั้งใจไว้ในเขตของความเป็นพระอริยเจ้า อย่าตั้งใจส่งเดช มันจะเสียเวลาขาดทุนเปล่า การตั้งใจไว้ในเขตความเป็นพระอริยเจ้าก็คือหนึ่ง คิดไว้เสมอว่าชีวิตของเราจะต้องตาย และความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีเวลาวันเวลาแน่นอน คนเกิดก่อนตายที่หลังคนที่หลังก็ถมไป คนเขาเกิดพร้อมเราก็ตายก่อนเราก็ถมไปจงคิดว่าความตายจะมีแก่เราในวันนี้ แล้วก็พยายามสั่งสมความดีนั่นคือ ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระอริยสงฆ์ พิจารณาดูว่าควรเคารพนับถือไหม แล้วก็ต่อไปตั้งใจทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ สำหรับศีลห้านี่เป็นศีลของพระโสดาบันกับสกิทาคามี สำหรับพระเณรต้องทรงศีลตามฐานะของตนให้บริสุทธิ์ แล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ จุดที่เราจะรู้ว่าเราเป็นพระโสดาบันหรือไม่ ก็อยู่ที่กำลังใจทรงศีลหรือเปล่า ถ้าศีลห้าของเราไม่บกพร่องใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ท่านเป็นพระโสดาบัน นี่การทรงสมาธิจิตนี่จะต้องทรงไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไปนั่งภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆ อิติปิโสภควาทรงเดช อย่างนั้นน่ะเป็นของดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าดีไม่มาก หมายความว่าดีอย่างนั้นเราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด จงเอาจิตจับจุดที่เราจะเกาะเข้าถึงพระนิพพานไว้ อันดับแรกอย่างน้อยที่สุดในชีวิตนี้ก็ควรจะได้พระโสดาบัน ถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายคิดว่าการทรงความเป็นพระโสดาบันตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้ มีอยู่ในกำลังใจของท่านหลังจากนั้นก็ก้าวไปจับจุดอรหันต์เลย คือมีกำลังใจคิดว่าเราจะตัดกามฉันทะความพอใจในเพศ ด้วยอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ เราจะตัดความโกรธด้วยอำนาจพรหมวิหาร เราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือร่างกายของเราร่างกายของชาวบ้านและก็วัตถุธาตุต่างๆว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อยังทรงชีวิตอยู่เราต้องหาเราต้องใช้ ตายไปแล้วก็เลิกกันไม่ต้องการอะไรกับมัน ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจไว้อย่างนี้ จึงจะสมกับเจตนาที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาเพื่อสอนเราต้องใช้เวลาตั้งเสียสงไขยกับแสนกัป สำหรับตอนนี้ไปก็จะได้พูดถึงพรหมวิหารสี่ความจริงสิ่งนี้เป็นของไม่ยาก พรหมวิหารสี่หรือว่าอะไรก็ตาม ความจริงจิตของเรามันคบกับความเลวมามาก ที่ว่าคบกับความเลวมามากแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะคบแต่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว เราเกิดกันมานับชาติไม่ถ้วน ถ้าจะใช้เวลาเป็นอสงไขยกัป มันก็นับอสงไขยกัปไม่ได้แน่นอน แล้วว่าเวลานี้การเกิดการตายเราผ่านมาแล้วทุกระยะมันไม่มีการสิ้นสุดเกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นทุกข์ เกิดเป็นเป็นสัตว์ในอบายภูมิมันก็เป็นทุกข์ เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ยังมีอารมณ์ไม่หมดทุกข์ เพราะว่าถ้าสิ้นบุญวาสนาบารมี ก็จะต้องกลับมาเกิดเป็นคนหรือไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน วนไปเวียนมาอย่างนี้มันก็ไม่มีอาการหมดทุกข์ นี่เราทุกข์กันมาหาที่สุดไม่ได้แล้ว เวลานี้มาพบศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงชี้ทางให้เราหมดทุกข์คือก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน แล้วก็เริ่มต้น อย่าลืมอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัว แล้วก็อย่าลืมความตาย อย่าลืมเคารพในคุณพระรัตนตรัย อย่าลืมทรงศีลให้บริสุทธิ์ อย่าลืมนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าเราตายคราวนี้เราจะไปนิพพาน ใครเขาจะหาว่าเราบ้าเราบอก็ช่าง การบ้าเพื่อแสวงหาความดีก็เป็นการสมควร ถ้าบ้าเพื่อแสวงหาความชั่วไม่ควรบ้า ถ้าจะบ้าไปนิพพานเนี่ยพยายามบ้าให้มากมันจะได้มีความสุข ดินแดนแห่งพระนิพพานที่เราจะไปจุดสำคัญจุดใหญ่อยู่ที่พรหมวิหารสี่ ต้องฝืนกันหน่อยนะสำหรับกำลังใจ เพราะเราใจเรามันชั่วมานาน ชั่วเพราะอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม กิเลสคืออารมณ์วุ่นวายที่ไม่ตั้งอยู่ในความดี ตัณหามีความทะยานอยากแบบโง่ๆอยากลักอยากขโมยเขาอยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยากแย่งคนรักอยากโกหกมดเท็จอยากดื่มสุราเมรัย แต่เกียรติแต่กายหาที่สุดมิได้ด้วยความโลภ นี่มันอยากเลว ตัณหามีกิเลสก็ไม่ช่วยก็เลยอยากแบบนั้น อุปาทานยึดมั่นด้วยกำลังใจว่าทำอย่างนั้นเป็นของดี จึงเกิดการกระทำความชั่วขึ้นที่ก็เรียกว่าอกุศลกรรมหรือทำด้วยความไม่ฉลาด เราจึงมีความลำบากมาถึงวันนี้ ต่อนนี้ไปเราตัดทิ้งมันเสียเถอะ อานาปานุสติกรรมฐานพยายามทรงไว้ให้จิตอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการ มาพิจารณาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร นั่นก็คือเมตตาความรัก ในพรหมวิหารข้อที่หนึ่ง ความจริงเป็นของง่ายนะ แต่ว่าการแผ่เมตตาความรักเรามีความรู้สึกนึกคิดอยู่เสมอ ว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้ โลกนี้โลกหน้าโลกผีโลกเทวดาโลกนรกโลกสวรรค์โลกพรหมเราไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมด คิดเสียว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนให้เขาไปตามอัธยาศัย ใจเรามีความรู้สึกยังไงเราไม่เกลียด เราถือว่าเขาเป็นทาสของความชั่ว ความชั่วเป็นนายของเขาคือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม แทนที่เราจะเกลียดแล้วก็รักในด้านของกรุณา เมตตาคือความรักมีอยู่ สงสารเขาว่าเขากับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เขาเกลียดทุกข์รักสุขแต่ว่าทำไมเขาจึงทำเหตุถึงความทุกข์ก็เพราะว่าเขาเป็นคนโง่ หรือดีไม่ดีเขาก็เป็นคนบ้า โบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา นี่เราไม่ถือคนบ้าเราไม่ว่าคนเมา เราไม่โกรธเขาถึงแม้ว่าเขาจะโกรธ เราก็ยังมีความเมตตาปราณีในเขา แต่ถ้าว่าจงระวัง ในขณะใดที่เราไม่สามารถจะสงเคราะห์ให้เขาเข้าใจในความดีได้ตอนนั้นเราต้องงดเว้น อย่าไปแนะนำอย่าไปสรรเสริญ อย่าไปให้การช่วยเหลือ เพราะว่าอารมณ์ของเขาเศร้าหมองถ้าเราไปทำอย่างนั้นเขาจะคลั่งมากเขาจะหาว่าเราประชดประชัน ตอนนี้ที่โอกาสที่เรายังช่วยเขาไม่ได้เราก็วางเฉยด้วยอำนาจของอุเบกขา ใจเราก็เป็นสุข ถ้าเขาด่ามาเขาแกล้งมาใจเราไม่โกรธ เราก็ควรจะภูมิใจ ว่าคุณธรรมสำคัญที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงให้กับเราเราทรงได้แล้ว นั่นคือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร และก็อุเบกขาตัวความวางเฉยในด้านของอารมณ์ นี่สำหรับตัวกรุณานี่ก็เหมือนกัน ให้เมตตาความรักเรามีแต่กรุณานี่ถ้าดีไม่ดีมันก็เกินขอบเขต เราจะสงสารเราจะเกื้อกูลเขานี่ต้องดูให้เป็นการควร ไม่ใช่เกินพอดี ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระเทวทัตรับฟังคำสั่งสอนของพระองค์ พระองค์ก็ทรงให้การแนะนำสั่งสอนด้วยความเมตตาปราณีอย่างยิ่ง ต่อมาเมื่อพระเทวทัตเกิดความหยิ่งยโส คิดคดทรยศจะกบฏต่อพระองค์ ตอนนี้พระพุทธเจ้าหยุดสอน เพราะว่าถ้าขืนสอนขืนสงเคราะห์พระเทวทัตก็ไม่รับ พระองค์ก็ทรงอุเบกขาวางเฉยไว้ นี่ตัวกรุณานี่ต้องวางใจให้มันเหมาะสม คือความสงสารมีอยู่ แต่โอกาสไม่สมควรนี่เราต้องเว้น ข้อที่สามมุทุตาการไม่อิจฉาริษยาเขาเป็นของดี จิตใจเราเป็นสุข เห็นใครเขาได้ดีก็ไปนั่งพิจารณา ว่าฐานะเขาเสมอกับเราในขั้นเดิม มีความรู้เช่นเดียวกันมีร่างกายมีอาการสามสิบสองเหมือนกัน แต่ทำไมกิจการงานเขาจึงก้าวหน้าไปไกล เขาดีมันได้เพราะอะไรเขาดีเพราะความขยันหมั่นเพียร ฉันทะรักในงานนั้น วิริยะมีความเพียร จิตตะมีจิตใจจดจ่อในหวังในการทำงาน วิมังสาก่อนจะทำก่อนจะพูดก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อน เมื่อเขาทรงคุณธรรมสี่ประการอย่างนี้ความดีพุ่งไปข้างหน้าของเรา เราก็ไม่อิจฉาเขาเราก็นั่งมองบอกอ๋อเขาดีแบบนี้หรือ ในเมื่อเขาดีได้เราก็ดีได้เขาเกิดมาเป็นคนมีอวัยวะอาการสามสิบสอง เราก็มีเท่าเขามีมือมีเท้าเหมือนกันมีจิตมีใจเหมือนกัน ถ้าเขาดีได้ด้วยประการดังนี้เราก็จะดีบ้างไม่ใช่อิจฉาเขาหรือไม่ใช่แข่งกับเขา เห็นว่าผลของความดีเป็นปัจจัยของความสุขเราก็ทำตามเขา นี่เราว่ากันถึงว่าการฝึกในเบื้องต้น แล้วความเมตตากรุณาทั้งสามประการนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอน ว่าในอันดับแรกอย่าเพิ่งแผ่เมตตาไปในบุคคลที่เราคิดว่าเป็นศัตรู ต้องยับยั้งไว้ก่อนแผ่เมตตาคือความรักกรุณาความสงสารไปในบุคคลกลุ่มเดียวกันที่มีกำลังใจเสมอกัน เป็นกลุ่มคนที่เรารักและกลุ่มคนที่เราไม่เกลียดที่คิดว่าไม่เป็นศัตรู เพราะว่าอันดับแรกถ้าพุ่งหน้ามุ่งหน้าไปหาศัตรูเราก็จิตมันจะหวั่นไหว จนเมื่อกำลังใจของเรามั่นคงดีแล้วต่อไปแล้วก็มองดูองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสงเคราะห์ไม่เลือกบุคคลใดเพราะกำลังใจเข้มแข็ง ตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงผลของพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ถ้าความรักของเรามันทรงตัวทรงจิตใจ เห็นหน้าใครที่ไหนก็ตามเราก็รักเหมือนกับรักตัวเรา จะเป็นชาติเดียวกันภาษาเดียวกันคนละชาติต่างต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศต่างลัทธิ ต่างศาสนาต่างอะไรทั้งหมดก็ช่าง พอมองเห็นหน้าก็คิดว่าโอ๋หนอ เขานี่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายสำหรับเรา เรากับเขามีสภาวะความต้องการเหมือนกันคือเกลียดทุกข์แล้วก็รักสุข จิตเราก็มีความเมตตาปราณี ไม่คิดจะเป็นศัตรูกับเขา และนอกจากนั้นน้ำใจของเราก็คิดไว้เสมอ ว่าถ้าหากว่า เขามีทุกข์เมื่อไรถ้าไม่เกินวิสัยสำหรับเราเราจะสงเคราะห์ทันที นี่น้ำใจของเราเป็นอย่างนี้แต่ว่าการสงเคราะห์ต้องดูว่าควรหรือไม่ควร อย่าดีเกินไป เอาดีแค่พระพุทธเจ้าใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน อย่างกับคนที่เราให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์ พึ่งพิงอาศัยในสถานที่ใกล้เคียง อาศัยมีอาชีพจากเราเป็นสำคัญ แต่ว่าเขาผู้นั้นยังประกาศตนเป็นศัตรู อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าอย่าเพิ่งเมตตาเขา แต่ว่าเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูจิตสงสารแต่ยังกรุณายังเกื้อกูลอะไรไม่ได้ เพราะว่ากำลังใจของเขายังเลวเขายังไม่ยอมรับ เหมือนกับฝนที่ตกลงมาแต่ถ้าว่าชาวบ้านนำตะกร้าไปรองน้ำฝน ฝนจะเมตตาปราณีกับเขาเพียงใดก็ตามทีแต่กล้ามันรับน้ำฝนไม่อยู่ พระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงคิดอย่างนี้ อันนี้ถ้าหากว่าความรักได้กับเมตตากรุณาได้กับความสงสาร มุทุตาได้กับจิตอ่อนโยนอุเบกขาตัววางเฉย สามรายการนี้ถ้าทรงอยู่ในจิต สิ่งใดที่มันจะเกิดกับเรา สิ่งที่จะเกิดกับเราอย่างนั้นก็คือหนึ่งความเป็นพระโสดาบัน สองสกิทาคามี สามอนาคามี จะมาอยู่ที่เราได้อย่างง่ายๆทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ ถ้ามีประจำใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรารักเราสงสารเราฆ่าใครได้ไหม เรารักเราสงสารเรารักเราขโมยเขาได้ไหม เรารักเราสงสารเราแย่งคนรักเขาได้ไหม เรารักเราสงสาร เราจะโกหกมดเท็จเขาได้หรือเปล่า ถ้าเรารักเราสงสารกับคนที่เราอยู่ เราจะทำลายสติสัมปชัญญะของเราให้ฟั่นเฟือนด้วยการดื่มน้ำเมาได้หรือเปล่า ในที่สุดสิ่งห้าประการนี้เราทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเรารักเราสงสารคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักที่เราสงสาร เราฆ่าเราก็ฆ่าไม่ได้เราตั้งใจจะทรมานทำร้ายแล้วก็ทำไม่ได้ เรารักเราสงสารเราขโมยก็ไม่ได้ขโมยยังไงก็รักเขานี่สงสารเขานี่ เรารักเราสงสารเขาเขารักกันอยู่เราจะไปแย่งคนรักเขายังไง รักสงสารแล้วต้องการให้เขามีความสุขถ้าเราไปโกหกเขาเขาก็มีความทุกข์เราทำไม่ได้ เพราะนั้นว่าการดื่มสุราเมรัยใช้ปัจจัยไม่เกิดประโยชน์เราก็ไม่ทำ เป็นอันว่าเมตตากรุณาทั้งสองประการเป็นปัจจัยให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เป็นผู้ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ให้กำลังใจสูงก็ทรงศีลแปดบริสุทธิ์ เมื่อศีลห้าบริสุทธิ์ไม่บกพร่อง จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เรื่องความตายเราไม่ต้องพูดกันก็ได้ เพราะคนที่ทรงศีลบริสุทธิ์เพราะคนรู้ตัวว่าจะตายอาศัยความดีของศีลเป็นสำคัญ ถ้าจิตของท่านก้าวไปอีกนิดหนึ่งคิดว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงตรัสว่าท่านเป็นพระโสดาหรือว่าสกิทาคามี เห็นได้อย่างบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พรหมวิหารสี่โผล่ขึ้นมาแป๊บเดียวก็ปรากฏก็ก้าวจับเข้าไปเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาและสกิทาคา แต่สำหรับวันนี้เวลามันหมดเสร็จแล้ว ขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี